สวัสดีครับ ผมนายชลกานต์ เชื้อประสาท ม.6/13 เลขที่ 13 วันนี้จะมาพูดเรื่อง การเปลี่ยนแปลงประชากรครับ พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยา ฉบับราชบัณฑิตสถาน ให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากรไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับรวมผลของการย้ายถิ่นเข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติก็ต้องแยกผลการย้ายถิ่นออกด้วยการเปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น เพศ อายุ สถานภาพสมรส ของคนที่รวมกันเป็นประชากรที่ใดที่หนึ่ง ชัชพล ทรงซุนซวง ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรผลของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปตามสามสาเหตุ มีสามประการคือ การเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบประชากรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงประชากรสามประการคือ 1. การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ 2. การตาย 3. การย้ายถิ่น การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดเป็นกรรมวิธีที่ทารกคลอดออกมาจากครรภ์มารดาแบ่งออกเป็นสองแบบคือ 1. การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดของทารกที่คลอดออกจากครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเพียง1วันก็ถือว่าการเกิดมีชีพทั้งนั้น การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือว่าระหว่างคลอด โดยที่เป็นการคลอดหลังจากสตรีครรภ์ได้5เดือนไปแล้ว และทารกนั้นตายก่อน หรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละคนมีความสามารถในการให้กำเนิดบุตรไม่เท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตรได้ตลอดวัยเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถในการมีบุตร จำนวนบุตรที่เกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตรการวัด มาตรการที่นิยมใช้มากได้แก่ 1. อัตราการเกิดหรืออัตราการเกิดอย่างหยาบ คือจำนวนคนเกิดในแต่ละปีต่อประชากรในวัยกลางปี 1,000 คน มีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ 2. อัตราการเกิดเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนเกิดใน1ปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ 3. อัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวันเจริญพันธุ์ใน1ปีต่อสตรี 1,000 คนในหมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ 1. อายุแรกสมรส 2. ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน 3. ความพอใจในบุตรที่เป็นเพศชาย 4. ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย 5. ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว 6. ขนบธรรมและศาสนา 7. ที่อยู่อาศัยในเมืองชนบท 8. ทัศนคติและการปฏิบัติตนในการคุมกำเนิด 9. นโยบายของรัฐ 10. การเข้าร่วมแรงงานและประเภทอาชีพของสตรี การตาย การตายคือการสูญสิ้นอย่างถาวรของหลักฐานทั้งมวลเกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่ง ภายหลังการเกิด การตายทำให้ประชากรมีขนาดเล็กลงและทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวเชิงพื้นที่ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภาวะการตาย 1. ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร 2. โรคระบาด 3. ภาวะทางเศรษฐกิจ 4. ภาวะทางสังคม 5. การแพทย์และสาธารณสุข 6. ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 7. อุบัติเหตุจากการคมนาคม 8. สงคราม